ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็กลับมาพ้อกันกับเจ้คำสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชม ไปเบิ่งเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ เด็กอาจารย์ก้อมนี่เพิ่นกับเขาทุกงวดเนาะค่ะเพิ่นคำนวณมาเนาะค่ะสิเป็นตัวใดเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันเนาะค่ะไปค่ะ
กราบสวัสดีค่ะอาจารย์ก้อมค่ะ
เออหวัดดีทุกผู้ทุกคน
กราบสวัสดีค่ะอาจารย์ก้อมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
หวัดดีหวัดดี
ค่ะท่านผู้ชม ทางทีมงานก็ได้พาท่านผู้ชมนี่มาติดตาม ตัวเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะเรื่องราวของเพิ่นก็ได้ยินข่าวมาว่าอาจารย์ก้อมนี่ค่ะเพิ่นคำนวณเลขแม่นค่ะท่านผู้ชม เข้ามาหลายต่อหลายงวดค่ะแต่ว่าทางทีมงานนี่ก็ได้พลาดไปเนาะค่ะที่ บ่ได้มาติดตามเรื่องราวแล้วก็แนวทาง เลขคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะงวดนี้บ่พลาดค่ะท่านผู้ชมบ่พลาดที่สิพาท่านผู้ชมนี่มาติดตามเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ ค่ะอาจารย์ก้อมงวดนี้ได้ตัวใดคะ
อันเอาวิ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งบนนี่เอา6กับ7วิ่งนี่บ่เคยพลาด
ค่ะ ค่ะ
ขอฝากส่องทุกส่องนี่ล่ะให้ผู้เพิ่นสนใจเด็กวิ่งให้เพิ่นเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
หาเพิ่นมักเพิ่นสอบให้เพิ่นเบิ่ง6กับ7วิ่งนี่
ค่ะ เป็นวิ่งเนาะค่ะเนาะ
วิ่ง6 กับ7
ค่ะ
ทั้งเครื่องเงินบ่ค่ะ
ค่ะ
วิ่ง
แมน
6 7เนาะ
แมน บัดท่านี้ก็เลยอันจับคู่ให้ จับคู่ให้กะ6 3 7 6 3 7แล้วบัดท่านี้กะ6 7 1 6 7 1แล้วบาดนี้กะ7 5 6นี่ละ คำนวณเบิดสู่ตัวนี่ละ แต่ว่าให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งถ้าเป็นตาถือใจก็ซื้อเบิ่ง แต่ว่าก็เคยเข้าอยู่ดอกก็ บ่พลาดหรอกบ่ค่อยพลาด เข้าคู่เทือนล่ะ แต่ว่าเบิ่งไปเรื่อยๆคันสิบอกว่าเขาคู่หวดหลายก็สิว่าคุยหามันเข้ามาล้นแล้วหามันพลาด
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เอาเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
เอาเป็นแนวทางไปก่อน คือว่าคันวิ่งนี่สำหรับวิ่งนี่บ่เคยหลุด ต้องมาให้เห็นตัวหนึ่งอยู่แล้วล่ะ6กับ7นี่
ค่ะ
คันผู้ใดเพิ่นสนใจเด็กวิ่งนี่ก็ให้เพิ่นติดต่อนำพวก อันส่องของเพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็บ่มีตัวหลายดอกให้วิ่งให้สองตัว บนอย่างเดียว
อาจารย์นี่สิจับมาใส่กัน6 3 7มันสิคิดว่ามาแม่นบ่ค่ะ
มา ต้องมาให้เห็นล่ะวิ่งนี่
6 7 1 6 7 1นี่6กับ7สิบ่ทิ่มกันเนาะค่ะ
บ่ถิ่มนี่คัน พ่อแม่พี่น้องเพิ่นอันเคยตัดนี่ก็ให้เพิ่นตัดเลยในสามตัวนี่ล่ะ อยู่ในนี่ล่ะเด็กบ่ไปใส่
ตัดเลนเลยแม่นบ่คะ
ค่ะ
ตัดเด่นบ่ไปใส่
หมุนเอาเนาะค่ะเนาะ
หมุนเอา
คันมี
เลข
คันมีเจ็ดก็ต้องมีสามแม่นบ่ค่ะ
แมน
คันมีสามก็ต้องมีหก
แมน
ค่ะค่ะ
นี่ล่ะอยู่ในนี่ล่ะหมุนเอาเลย
ค่ะ
คิดว่าบ่ให้พ่อแม่พี่น้องอันผิดหวังดอกคันถาคือแต่หลังแต่ก่อนมาพุ่นใดแต่ว่าระยะนี้ก็
ค่ะ
คือว่าเขามาล้นน่ะเฮ็ดมานี่บ่เคยพลาด
ค่ะเข้ามาดนเลยแม่นบ่ค่ะ
ค่ะก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ
ล้นแล้วล้นแล้วเออคันถาพลาด
บ้านของอาจารย์กะอยู่หน้าทางเนาะค่ะก็มีเสียงรบกวนแหน่เล็กน้อยเนาะค่ะท่านผู้ชม
ค่ะ จั่งใดต่อคะอาจารย์
โอ้กะนี่ล่ะเป็นแนวทางให้เห็นให้เบิ่งนี่ล่ะซ้ำม่วนนี่ล่ะ
ขอถามอาจารย์นี่เด้อค่ะ
เอาถามมาติล่ะ
หก หกกับเจ็ดนี่สินำกันแม่นบ่ค่ะ
6กับ7นี่ มาแท้
ค่ะ
คันบ่มาคู่กันก็มาตัวหนึ่ง
คันบ่คู่
คันวิ่งนี่วิ่งแต่บนอย่างเดียวบ่ต้องวิ่งล่าง
บ่สิบ่ค่อยพลาดแม่นบ่
ฟันเลยแม่นบ่คะอาจารย์
ฮะ
ฟันบนอย่างเดียวเลย
บนอย่างเดียว
ค่ะ
ค่ะ
บาดนี้15นี่ ก็เป็นเลขคำนวณของอาจารย์แม่นบ่คะ
แม่น 15
ที่ฉีกออกจาก6กับ7แม่นบ่คะ
แม่นแม่น
คือกันบ่คะอาจารย์หรือจั่งใด
คือกันนี่ล่ะ15
15นี่ให้กันไว้แม่นบ่คะเพื่อหลุดมาใส่เนาะ
แม่น หนึ่ง แม่น15
เพราะว่าฟันเลยนั่นคือ6กับ7
แม่นมาให้เห็น ชัดเลย6กับ7นี่
ถ้าบ่มาคู่ก็มาเดี่ยว
แม่น
แล้ว
คันพ่อแม่พี่น้องมั่นใจผู้เพิ่นมักเด็กวิ่งนี่วิ่งไปเลย6กับ7เพิ่นมัน6ก็เอา6ไป
ค่ะ
คันเพิ่นมัก7ก็ให้เพิ่นวิ่ง7พวกเพิ่นวิ่งนี่เพิ่นหูเองดอก
ค่ะ
ค่ะ
ในเด็กสองตัวนี่วิ่งนี่คันวิ่งนี่บ่เคยพลาด
ค่ะ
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 คันผู้เพิ่นมัก
สายเลขวิ่งนี่คือเขาแน่นอนอยู่แล้วเนาะค่ะ
สายวิ่ง สายวิ่ง
ปีหนึ่งสิพลาดจักเทื่ออาจารย์คำนวณได้บ่คะ
บ่เกินเถื่อสองเถื่อ
โอ้
โอ้
มี
โฮ
เด็ดเนาะค่ะเลขวิ่งอาจารย์กองของเฮา
แม่น
ถือว่าเด็ดอยู่
ค่ะ
กะว่าแม่นไข่เติบ
ค่ะ
แต่ว่าแต่กี้มันก็บ่มีอันส่องสิมาเอานำไปเป็นแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอันนี้เพิ่นมีส่องมาเพิ่นก็เลยได้สิได้ออกส่อง นี่ล่ะเป็นครั้งแรกนี่ล่ะ
ค่ะ ก็
ค่ะ
ได้มาให้แนวทางให้ท่านผู้ชมมีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะอาจารย์เพิ่นก็คำนวณมาโดนแล้วค่ะท่านผู้ชม
แม่น
แต่ว่า
มาโดนแล้วแต่ว่าบ่มีส่องใดมาบ้านเฮา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ทางทีมงานก็ได้ยินข่าวมาเนาะค่ะ ก็เลยบ่พลาดค่ะท่านผู้ชม ก็เลยได้มาติดตามแนวทาง เลขคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะ ไปฝากท่านผู้ชมเนาะค่ะ ค่ะก็ให้อาจารย์ก้อมนี่ทวนตัวเลขอีกรอบหนึ่งแหน่ค่ะ
วิ่งบนนี่ก็6กับ7 วิ่งบนหกกับเจ็ด อันสามตัวจัดให้เป็นคู่นี่ก็ 637 671 ก็ 756 ก็ 15 นี่ละ
ค่ะ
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 ซ้ำนี่ละ
ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางเลขคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะ เพิ่นว่าปีหนึ่งพลาดบ่เกินงวดสองงวดค่ะสำหรับสายวิ่งเนาะค่ะ ค่ะถ้ามักตัวใดหรือชอบตัวใดก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ก้อมหลายๆค่ะ ที่มาให้แนวทางเลขวิ่งเลขคำนวณของอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณเบิด
ะ
ค่ะค่ะ
ทุกผู้ทุกคน พวกเพิ่นเบิ่งก็ให้เพิ่น
เฮาก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์ก้อมเนาะค่ะ เลขคำนวณเพิ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ว่า วิ่งหกวิ่งเจ็ดเนาะค่ะ วิ่งหกวิ่งเจ็ด กะ เด็กเพิ่นก็มีกะ 637 671 15 756เนาะค่ะ 1 ตุลา 2566ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจคำสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ